พรหมวิหารสี่คือหลักธรรมคลองใจ ที่ทำให้คนเราปฏิบัติในทางประเสริฐทั้งต่อตนเองและผู้อื่น พรหมวิหารสี่อันประกอบไปด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข กรุณามีความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ มุทิตาคือความยินดีที่เห็นผู้อื่นได้ดี และสุดท้ายอุเบกขาคือการทำใจเป็นกลาง รู้จักปล่อยจากวางหรือวางเฉย พรหมวิหารธรรมเป็นหลักธรรมประจำใจ เพื่อให้ตนดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างประเสริฐและบริสุทธิ์ เฉกเช่นพรหม ผู้ใดมีพรหมวิหารสี่เข้ามาประจำอยู่ในหัวใจ โดยเฉพาะผู้เป็นผู้นำหรือผู้ปกครอง การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นก็จะบังเกิดแต่ความสุข ความอบอุ่น เราจะเอาชนะคนได้มากมายขนาดไหนก็ตาม จะเป็นร้อยคนพันคนก็ยังไม่ประเสริฐเท่ากับการเอาชนะใจตนเอง การเอาชนะใจตนเองจากความโลภ ความโกรธ ความหลง มันเป็นชัยชนะที่ประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งใด เป็นชัยชนะที่บริสุทธิ์